คำเตือน เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นการ spoil หนังผีที่แอดตั้งใจทำขึ้นมา สำหรับใครที่กลัวหนังสยองขวัญก็อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนมาอยู่เป็นเพื่อนแอดก่อน เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีควรมีพี่ป้านาอาคอยแนะนำทางช่องสปอยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วไปฟัง spoil กันได้เลย สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินสังขยากันอีกแล้วที่ช่องสปอยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมา spoil หนังเรื่องคนหิ้วหัว หนังปี 2007 เรื่องราวของอดีตทหารเรือขี้โมโหที่พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ หากใครเรียกเขาว่าไอ้เตี้ย นอกจากจะเป็นพ่อที่ไม่เอาไหนในสายตาของภรรยาแล้ว ทั้งชีวิตไม่เคยแม้จะทำดีได้เลยสักครั้ง แต่เขาอยากจะเป็นพ่อที่ดีของลูกให้ได้ เรื่องราวจะลงเอยแบบไหน ติดตามชมกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เตี้ยชายที่ไม่เอาไหนกำลังวิ่งหนีรงและคอมสองโจรชั่วที่สถานีรถไฟ พวกนั้นตามมาเอาของที่ถูกขโมยไป เมื่อรถไฟอีกขบวนแล่นผ่าน เตี้ยตัดสินใจกระโดดข้าม และหนีมาหลบในร้านอาหาร แต่ดันไปสะดุดขวดล้ม พวกนั้นจึงได้ยิน และตามมาเจอรองเท้าอยู่หลังม่าน โดยสายตาของรงที่เอียง เขาจึงยิงเข้าที่ขาของคอม เตี้ยจึงโผล่มาจับคอมเป็นตัวประกัน ทั้งคู่เถียงกันเรื่องเงิน และรงก็หลุดปากด่าเขาว่าไอ้เตี้ย เขาจึงโมโหใช้มีดปาดคอคอม แต่ดันปาดแขนตัวเอง จนเลือดไหลไม่หยุด ทำให้คอมหลุดไปได้ และลงก็ใช้มีดปาดคอเขา ย้อนไปในอดีตที่เตี้ยได้มาบวชเป็นพระ ขณะที่ทุกคนกำลังจะกรวดน้ำ ก็มีสายเรียกเข้าดังมาจากโทรศัพท์ของหลวงพี่ บทสวดจึงกลายเป็นหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ส่วนหลวงพ่อพากันสวดรับเป็นภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นหลวงพี่ก็มาลาบวช หลวงพ่อจึงให้เขารักษาศีลห้า โดยเฉพาะศีลข้อแรก คือปาณาติปาตา แต่หลวงพี่ก็คิดว่าห้ามดื่มเหล้า หลังจากสึกออกมาเขามาที่ร้านสนุกและเจอกับรงเป็นครั้งแรก ทั้งคู่พนันกัน แต่เมื่อเขาเห็นว่าจะแพ้จึงรีบหนี แต่ดันลืมมือถือไว้ที่ร้าน รงจึงหยิบไป เตยลูกชายของเขาพยายามโทรหาพ่อแต่ก็ไม่ติด จึงมานั่งร้องไห้คิดถึงพ่อ เตยไม่รู้ว่าพ่อได้หนีไปบวชและสึกออกมาแล้ว ระหว่างที่เตียนั่งปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้น พริกได้ปลิวไปเข้าตาของคอม ลูกน้องของรง เขาจึงด่าว่าไอ้เตี้ย เตี้ยจึงหยิบขวดมาตีหัวเขาจนสลบ ตัดภาพมาที่ชายนักล้วงกระเป๋า เขาชื่อว่าหนุ่ม รงกับคอมจับตัวเขามาถามเรื่องหนี้ที่ยืมไป เขาจึงบอกว่าเขาจะไปปล้นเงินแชร์มาใช้หนี้ทำให้รงยอมปล่อยเขา แต่ก่อนจะไป เขาได้ล้วงกระเป๋ารง และได้เงินกับมือถือของเตี้ยมา หลังจากนั้นครูได้โทรมาที่เบอร์ของเตี่ยถามเรื่องค่าเทอมของลูกชาย แต่ก็ไม่มีคนรับสาย เตยจึงเดินร้องไห้ออกมา เย็นวันนั้นเอง เตี่ยกลับมาบ้านพร้อมกับบะหมี่ที่หงฝากซื้อไปนานแล้วทำให้เธอโกรธมาก เตยก็บอกกับพ่อเรื่องค่าเทอม หากไม่จ่ายตามกำหนด เขาก็จะหมดสิทธิ์เรียน เตยใส่หมวกทหารเรือของพ่อ พร้อมบอกว่าเขาจะเป็นต้นแบบให้พ่อเอง จากนั้นเตี่ยเดินมาเห็นหงนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง เธอสงสารลูกที่ครูประกาศชื่อคนที่ยังไม่จ่ายค่าเทอมหน้าเสาธง เธอจึงกรีดแขนเตี่ย เมื่อเตยเห็นแขนพ่อเลือดไหล จึงใช้พลาสเตอร์ปิดแผลให้พ่อ หลังจากนั้นเตี่ยได้มาสาบานกับพระแก้วมรกตว่าเขาจะไม่ยอมตาย หากหาเงินค่าเทอมมาให้ลูกไม่ได้ ทันใดนั้นก็เกิดฟ้าผ่าจนเขากระเด็น และเช้าวันถัดมา เขาตัดสินใจมาปล้นโรงจำนำ แต่หลังจากเข้าไป เขาก็หนีออกมาพร้อมกับรงและค่อม ระหว่างทางเกิดขับรถเหยียบสุนัข และแทนที่จะปล่อยให้มันตาย เตี่ยตัดสินใจยิงมันทิ้ง ในวันเกิดเหตุ เตี่ยบุกมาปล้นโรงจำนำมือเปล่า แต่ว่ารงและคอมกำลังปล้นอยู่ก่อนแล้ว ทำให้พวกเขาปล้นไม่สำเร็จ เตี้ยเลยต้องยอมมาร่วมมือกับทั้งคู่เพื่อวางแผนปล้นเงินแชร์ และในครั้งนี้เตี่ยปลอมเป็นหมองูอาศัยจังหวะที่เจ้เผลอเตะกล่องงูจนผู้คนแตกตื่นก่อนจะขโมยเงินไป หนุ่มก็ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเพื่อมาขโมยเงินแชร์ แต่ถูกพวกรงตัดหน้าไปซะก่อน เขาจึงขับรถตามไป และถูกสิบล้อชนจนพลิกคว่ำ เขาก็ได้เจอกับสาว เจ้าหน้าที่กู้ภัย เป็นคนนำเขาส่งโรงพยาบาล ในคืนนั้น เตี้ยฝันเห็นหมาที่เขายิงจนสะดุ้งตื่น และมาตกลงเรื่องเงินกับพวกรง เขาจะเช่าตู้เซฟธนาคาร เพื่อซ่อนเงินจากตำรวจ โดยใช้ชื่อเขาและพวกรงเป็นคนเก็บกุญแจ เพราะหากไม่มีกุญแจก็จะไม่สามารถเปิดเซฟได้ พวกรงจึงตกลงตามนี้ หลังจากนั้นเตี่ยกลับมาบอกหงว่าเขาหาเงินค่าเทอมลูกได้แล้ว แต่ยังเอาออกมาใช้ไม่ได้ และรับปากว่าต้องทันวันเกิดลูก เต้ยถามกับพ่อว่าจะนอนที่นี่ไหม แต่เขานั้นมีธุระต้องสะสาง เลยนอนด้วยไม่ได้ แต่เขาสัญญากับลูกชายว่าจะกลับมาร้องเพลง Happy Birthday ให้ลูกฟัง จากนั้นเขาจึงมาหาพวกรง แต่รงเกิดไม่ไว้ใจเขา เลยจับเขาแขวนคอและใช้ยางรองให้เหยียบ เพื่อกันเขาตุกติก แต่เตี้ยก็หาทางหลุดออกมาจนได้ และแอบไปขโมยกุญแจในขณะที่ทั้งคู่หลับ แต่ค่อมดันพลิกตัวไปโดนขวดที่ตั้งขวางไว้ จนรงตื่นมาเห็นเตี้ยกำลังขโมยกุญแจ เขาวิ่งไล่ตามจนไปถึงสถานีรถไฟ เตี้ยเลยถูกฟันจนคอขาด รงกับคอมพยายามหากุญแจเซฟ แต่ก็ไม่เจอ เจอแต่สำรับไพ่ ทั้งคู่จึงนำศพไปทิ้ง หนุ่มเดินมาหาซื้อหนังสือโป๊และอยากจะแกะดูข้างในว่ามันเห็นอะไรบ้าง คนขายเลยเปิดเสื้อโชว์ทำเอาเขาอ้วกพุ่ง จากนั้นเขาก็มาเจอกับกระเป๋าของใครไม่รู้วางอยู่ข้างที่นั่ง เขาจึงเก็บมันกลับมาด้วย ฝั่งด้านสาวกู้ภัยก็เจอกับศพที่มีแต่ตัว จึงนำมาไว้รอชันสูตร และเผลอทำกุญแจหล่น ในขณะที่เธอก้มเก็บศพได้ลุกขึ้นนั่ง แต่เมื่อเธอลุกขึ้นทุกอย่างก็ปกติ มือของศพร่วงลงมา และเธอเก็บมันไว้ที่เดิม ก่อนจะเจอกับสำรับไพ่ กุญแจมือของศพก็ล็อกกับมือเธออยู่ ประตูก็เปิดไม่ออก เพราะไม้ถูพื้นขวางทางเลื่อน ตอนที่เธอเดินเข้ามา เธอพยายามเคาะประตูแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน เขาได้ตบที่ขาเพื่อถามหาไพ่ และเอากุญแจออกมาให้สาว ตัดภาพมาที่หนุ่ม เขาเปิดกระเป๋าหวังจะเจอของมีค่าข้างใน แต่กลับเจอหัวของเตี้ย และเตี้ยดันตื่นพอดี เขาจึงเตะหัวกระเด็น แต่หัวก็กลิ้งกลับมาอยู่ในรถของเขา ระหว่างทางรถเกิดดับ และเขาหันไปเห็นหัวของเตี้ยอยู่ที่เบาะหลัง จึงร้องลั่น ขอให้เขาไปผุดไปเกิด เตี้ยที่เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองหัวขาดก็ร้องลั่น และขอให้หนุ่มช่วยเขา เพราะเขามีแต่หัวจะไปทำอะไรได้ เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องตัว ตัวของเตี้ยก็พยายามคำสำรวจ และดันไปจับนมสาวเข้า เลยโดนเตะอัดก่อนจะคลำไปเจอโทรศัพท์ และขอเบอร์หนุ่ม แต่เบอร์ก็ดันเป็นเบอร์ของแก หนุ่มจึงพาหัวไปเจอกับตัว และทั้งสามก็ได้ตกลงแบ่งเงินกัน พร้อมกับเย็บคอและพาพี่เตี้ยไปเอาเงิน แต่เมื่อมาถึงธนาคารก็ปิดพอดี ทั้งสามจึงพากันไปทำบุญที่วัด จู่ๆหนุ่มก็ถามกับสาวว่าเชื่อเรื่องนางฟ้าประจำตัวหรือเปล่า หากไม่เชื่อลองหลับตาดู เขาจะนับ1 ถึง 3และใช้มือลูบแขน ให้เธอคิดว่าเป็นนางฟ้ามาสัมผัส แต่พอรอบสองเขาก็ใช้นิ้วจิ้มไปที่หน้าอก และเจอสาวถีบ จากนั้นทั้งคู่พาเตี้ยกลับมาบ้าน และเขาลองเล่นมุกสัมผัสนางฟ้ากับภรรยาดู แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้มือสัมผัส เขาใช้เท้าสัมผัสหงด้วยความรัก เธอจึงถามว่าเขาทำได้ยังไง แต่เขาไม่ได้บอกและมาหาลูกชายที่นอนหลับอยู่ เช้าวันต่อมาเตี้ยนำกุญแจมาไขเอาเงินออกจากเซฟ และไปยังร้านตัดเสื้อ สั่งตัดสูทเพื่อใส่ไปหาภรรยา แต่เจ้าของร้านบอกว่าเขาตัดให้แค่คนดังเท่านั้น ไม่ใช่ว่าใครมีเงินก็จะเอามาฟาดหัวได้ เตี้ยจึงใช้เงินฟาดให้ดู หนุ่มกับสาวก็ช่วยกันห้าม และพาพี่แกออกไป เจ้าของร้านลุกขึ้นมาด่าไอ้เตี้ย เตี้ยจึงกลับมาพร้อมท่าจาพนม และถามว่าสูทกูอยู่ไหน และยกสูทของนักมายากลในหุ่นไปด้วย พอกลับมาบ้านก็ไม่เจอภรรยาและลูก ทั้งคู่ถูกลงและคอมจับตัวไป เตี้ยจึงมานั่งซึมอยู่ที่ร้านข้าว หนุ่มที่ยังไม่รู้จักชื่อพี่แกก็ได้ถามพี่แกไป พอรู้ว่าพี่แกชื่อเตี้ย หนุ่มจึงยื่นปืนให้ และพากันไปตามหาหงและลูก ขณะที่รงกับคอมกำลังนั่งกินข้าว หนุ่มกับสาวก็ได้เข้ามาช่วยแก้มัดหง แต่พวกรงไหวตัวทันจึงมาเห็นทั้งคู่ ย้อนไปในอดีต หงเอาแต่กินเหล้าเมา เมื่อกลับมาบ้านก็จะเห็นเตี้ยบีบยาสีฟันไว้ให้แล้ว เขาเอาแต่บ่นว่าเตี้ยไม่ยอมหางาน เสื้อผ้าลูกและชุดแต่งงานเธอ เตี้ยก็เอาไปขาย เธอจึงด่าเขาว่าไอ้เตี้ย เขาเลยโมโหจะออกไปซื้อบะหมี่ หงเลยฝากเขาซื้อ พอออกจากบ้าน เขาก็ไปสั่งนมกินแก้เซ็ง เพราะไม่มีเงินซื้อบะหมี่ และตื่นขึ้นมาที่วัด เห็นเด็กวัดนั่งกินข้าว และถูกไล่ให้ออกไป เตี้ยจึงตัดสินใจมาบวชเป็นพระ ไฟก็ดับระหว่างโกนผม หลวงพ่อจึงให้เขามาบวชต่อวันหลัง แต่แล้วไฟก็ติดพอดี เมื่อถึงเวลาฉัน เด็กวัดก็นั่งมอง รอหลวงพี่เตี้ยฉันเสร็จ พอได้ทีหลวงพี่เตี้ยก็แกล้ง ไม่ยอมฉันเสร็จสักที หลังจากที่เขาคอขาด เขาฝากหงให้ดูแลลูก หงเข้ามาเห็นห้องที่เต็มไปด้วยใบสมัครงาน และชุดแต่งงานที่เธอคิดว่าเขาขายไปแล้ว ทำให้เธอกลั้นน้ำตาไม่ไหว ลูกชายก็ตื่นมาเรียกหาพ่อ เธอจึงบอกกับลูกว่าพ่อไม่อยู่แล้ว ก่อนจะถูกรงจับตัวมา ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เมื่อรงกับคอมเห็นเตี้ย ก็พากันวิ่งหนี หนุ่มและสาวจึงช่วยกันสะเดาะกุญแจ เตี้ยวิ่งตามพวกรงมาจนทัน และชักปืนออกมาจะยิง แต่กลายเป็นของที่ใช้แสดงมายากล เขาจึงถอดเสื้อโยนทิ้ง รงจึงหยิบปืนจากเสื้อออกมา แต่คอมอาสาที่จะยิงเอง เพราะกลัวว่ารงจะยิงมาโดนขาเขาอีก แต่ยิงไปเตี้ยก็ไม่เป็นอะไร ทั้งคู่จึงวิ่งหนีและพลัดตกลงไปตาย และเตี้ยก็ได้เดินหายไป เมื่อถึงวันเกิดลูกชาย หนุ่มกับสาวนำของขวัญจากเตี้ยมาให้ มันคือชุดของเต้ยในวัยเด็ก พร้อมโทรศัพท์ของเตี้ย เมื่อสาวเดินมาจุดเทียน ข้อความจากมือถือก็ดังขึ้น เป็นเสียงของเตี้ยที่ฝากข้อความให้ลูกชาย บอกว่าเขารักหงและลูก เขาไม่ได้ทำผิดสัญญา แต่เขานั้นติดธุระจึงมาหาลูกไม่ได้ เขาจะอยู่ในใจของทั้งคู่เสมอ ทำให้ทุกคนร้องไห้ตาม หลังจากวันนั้น เตี้ยก็ได้มาหาหลวงพ่อและตัดสินใจเผาร่างเพื่อไปผุดไปเกิด ส่วนหงก็เลิกเหล้าและนำเหล้าที่เหลือมาล้างเท้า และมานอนดูดาวกับลูกชาย และหนังก็จบลง ช่วงสรุปหนัง คนหิ้วหัว เตี้ยพ่อที่ไม่เอาไหน อยากจะทำดีสักครั้งเพื่อลูกชาย จึงได้ไปสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะไปปล้นโรงจำนำเพื่อจะเอามาจ่ายค่าเทอม แต่ดันไปเจอรงกับคอมปล้นอยู่ก่อนแล้ว เขาจึงต้องร่วมมือกับทั้งคู่ปล้นเงินแชร์ เมื่อปล้นมาได้ก็นำไปฝากธนาคาร แต่ให้พวกรงเป็นคนเก็บกุญแจ เมื่อถึงวันที่ต้องเอาเงินออกมา เตี้ยก็ไปขโมยกุญแจ และหนีมาที่สถานีรถไฟ ทำให้รงตามมาฟันจนหัวขาด และนำศพไปทิ้ง และสาวก็เป็นคนไปเจอตัว ส่วนหัวหนุ่มเป็นคนเจอ และทั้งสามก็ได้ร่วมมือกันไปนำเงินออกมาจากธนาคาร แต่ว่าหงกับลูกก็ถูกพวกรงจับตัวไป ทั้งสามจึงตามไปช่วย เมื่อพวกรงเห็นเตี้ยก็พากันกลัวและหนีจนพลัดตกลงไปตาย เมื่อเตี้ยได้เงินมาจ่ายค่าเทอมลูกได้แล้ว เขาก็ตัดสินใจเผาร่างเพื่อไปผุดไปเกิด ส่วนหงก็เลิกเหล้าและเป็นแม่ที่ดีของลูกชาย และหนังก็ได้จบลง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ spoil เรื่องคนหิ้วหัว เพื่อนๆมีหนังอะไรอยากแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ